ความผูกพันทางอารมณ์เป็นหนึ่งในพลังที่ทรงอิทธิพลที่สุดที่กำหนดชีวิตของเรา มันผูกพันเราไว้กับผู้คน ความทรงจำ และภาพลวงตาที่ในหลายกรณีไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอีกต่อไปหรือแย่กว่านั้น พวกมันทำร้ายเรา อย่างไรก็ตาม คาร์ล จุง สอนเราว่าความผูกพันไม่ใช่เพียงแค่สายใยทางอารมณ์ มันเป็นการสะท้อนของจิตใจของเรา เราไม่ได้ยึดติดกับผู้คนเพราะเราต้องการพวกเขาจริงๆ แต่เพราะพวกเขาสะท้อนแง่มุมที่ไร้รู้ของตัวเราเอง เมื่อเราไม่สามารถปล่อยมือจากคนที่ไม่รักเรา ที่จริงแล้วเรากำลังปฏิเสธส่วนหนึ่งของตัวตนของเราเอง จุงค้นพบว่าจิตใจมนุษย์ประกอบด้วยหลายมิติ ซึ่งหลายมิติยังคงอยู่ในเงามืด เงามืดคือที่เก็บความรู้สึกที่ถูกกดเก็บ ความปรารถนา และความทรงจำที่เจ็บปวด เงามืดนี้เองที่ทำให้เรายึดติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่หล่อเลี้ยงเราจริงๆแล้ว ไม่ใช่ตัวบุคคลที่ทำให้เราผูกพัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเราเอง ที่เราสะท้อนไปยังพวกเขา เมื่อเรารักคนที่ไม่รักตอบ สิ่งที่เราทำจริงๆ คือการแสวงหาการยอมรับภายนอกสำหรับบางสิ่งที่เรายังไม่พบภายในตัวเอง นี่คือกับดักของความผูกพัน มันหลอกให้เราเชื่อว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น ทั้งที่จริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการคือการบูรณาการจิตใจของเราเอง ดังนั้น การปล่อยคนที่ไม่รักเราไป ไม่ใช่เพียงการตัดขาดทางอารมณ์เท่านั้น แต่มันเป็นการเดินทางที่ลึก ซึ่งในการค้นพบตนเอง ไม่ใช่การลืมคนคนนั้น หรือปราบปรามความเจ็บปวด แต่เป็นการเข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์นั้น จึงมีความสำคัญกับเรามาก คาร์ล จุงกล่าวว่า สิ่งที่เราปฏิเสธภายในตัว เราจะแสดงออกมาในฐานะชะตากรรมภายนอก หากเราพบว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับความรักซ้ำๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นปฏิสัมพันธ์ของบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า เป็นบทเรียนที่จิตใจของเรา พยายามจะสอนเรา บางทีอาจมาจากบาดแผลในวัยเด็ก ความกลัวความโดดเดี่ยว หรือความเชื่อจำกัดเกี่ยวกับคุณค่าของตนเอง จนกว่าเราจะเผชิญหน้ากับเงามืดนั้น เราจะยังคงดึงดูดรูปแบบเดิมซ้ำ แล้วซ้ำเล่า นี่คือจุดที่วิธีของจุงในการตัดอารมณ์ จากคนที่ไม่รักเรากลายเป็นสิ่งจำเป็น ขั้นตอนแรกคือการตระหนักถึงการฉายภาพ ถามตัวเองว่า ส่วนใดของตัวเองที่ฉันเห็นในคนคนนี้ บางทีคุณอาจถูกดึงดูดโดยความมั่นใจ ความเป็นอิสระหรือความหลงไหลในชีวิตของพวกเขา แต่แทนที่จะมองคุณสมบัติเหล่านี้เป็นสิ่งภายนอก จุงชวนคุณให้รวมสิ่งเหล่านี้เข้าไปในตนเอง หากคุณติดอยู่กับใครสักคน เพราะคุณชื่นชมความมั่นใจของพวกเขา บางทีอาจถึงเวลาที่จะต้องสร้างความมั่นใจของตัวเอง หากคุณไม่สามารถปล่อยใครบางคนไปได้ เพราะพวกเขาทำให้คุณรู้สึกพิเศษ ลองถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถให้ความรักนั้นกับตัวเองได้ ขั้นตอนที่สองคือการเผชิญหน้ากับเงามืด จุงเน้นย้ำว่าการที่เราไม่เผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ในจิตใจ จะกลายเป็นโชคชะตาของเรา หากคุณพบว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สำคัญ อาจมีส่วนในตัวคุณที่เชื่อว่าคุณไม่สมควรได้รับมากกว่านี้ ความเชื่อนี้อาจเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็ก พ่อแม่ที่ไม่ใกล้ชิด หรือความรักในอดีตที่สร้างบาดแผลลึก แต่สิ่งที่ผ่านมาไม่จำเป็นต้องมากำหนดตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อคุณกล้าที่จะมองเข้าไปภายใน และรักษาบาดแผลเหล่านั้น แทนที่จะหวังพึ่งคนอื่น ขั้นตอนที่สามคือการเป็นตัวของตัวเอง จุงอธิบายว่าการเป็นตัวของตัวเอง คือกระบวนการในการค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่อยู่เหนือความคาดหวังของผู้อื่น มันเป็นการเดินทางเพื่อตระหนักรู้ ซึ่งต้องการให้คุณปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนของคุณ ส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้คือการปล่อยวางคนที่ไม่ตอบสนองความรักของคุณ ไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควรกับความรัก แต่เพราะเส้นทางของพวกเขาต่างจากของคุณ การพยายามสร้างความสัมพันธ์ ที่ไม่มีการตอบสนอง ก็เหมือนกับการพยายามใส่ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ในที่ที่มันไม่เหมาะ การเป็นตัวของตัวเอง คือการเข้าใจว่าบางคนเข้ามาในชีวิตเราเพียงช่วงหนึ่ง เพื่อเป็นครูที่เผยให้เห็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ การปล่อยวางอย่างแท้จริงไม่ใช่การกระทำของความเย็นชาหรือไม่แยแส แต่เป็นการกระทำของความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คุณจะตระหนักว่าผู้อื่นไม่ใช่ที่มาของความสุขของคุณ แต่เป็นกระจกสะท้อนบางอย่างในตัวคุณที่ต้องการการรวมเข้าไว้ด้วยกัน ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการพึ่งพิงกัน แต่เป็นเรื่องของอิสรภาพ การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในจุดนี้ หลายคนมักกลัวความว่างเปล่าที่มาพร้อมกับการปล่อยวาง อย่างไรก็ตาม ยุงสอนว่าความว่างเปล่าไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งใหม่ๆ สามารถหยั่งรากและเจริญรุ่งเรืองได้ เมื่อคุณปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ของคุณอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณทำคือการเปิดรับความเป็นไปได้ของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่จักรวาลไม่สามารถนำพาสิ่งใหม่มาให้คุณได้ หากคุณยังคงยึดติดกับสิ่งเก่าอยู่ ในความว่างเปล่านั้นเองที่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเกิดขึ้น ตรงนี้คุณจะค้นพบตัวเองใหม่ ไม่ใช่ในฐานะคนที่แสวงหาความสมบูรณ์จากผู้อื่น แต่ในฐานะคนที่มีความสมบูรณ์อยู่แล้ว และจากนั้นที่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อคุณหยุดค้นหาความรักจากภายนอก คุณจะเริ่มเปล่งประกายความรักจากภายใน คุณจะไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอกอีกต่อไป เพราะคุณรับรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง คุณจะไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ที่เท่าไม่ได้กันอีกต่อไป เพราะคุณให้ความสำคัญกับความสงบของตัวเองมากกว่าการต่อสู้ที่เหนื่อยล้า เพื่อให้ได้รับการยอมรับ และในขณะนั้น คนที่เหมาะสมเริ่มมาถึง คนที่รักคุณในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณให้หรือ เพราะว่าคุณเข้ากับชีวิตของพวกเขาอย่างไร การปล่อยวางทางอารมณ์ไม่ได้หมายถึงการหยุดรัก มันหมายถึงการเรียนรู้ที่จะรักโดยไร้ความกลัว ปราศจากความคาดหวัง และไม่มีพันธนาการ เป็นการตระหนักรู้ว่าความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่เป็นอิสรภาพ เมื่อคุณเข้าใจเช่นนี้ คุณจะเห็นว่าคุณไม่เคยสูญเสียสิ่งใดจริง ๆ คุณเพียงแต่ปล่อยสิ่งที่ไม่เคยเป็นของคุณมาตั้งแต่ต้น เมื่อจุงพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตใจ เขาไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงเพียงผิวเผิน แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกซึ้ง การปล่อยวางไม่ใช่แค่การยุติสัมพันธ์ มันคือการเกิดใหม่ในเวอร์ชันที่มีความรู้สึกใหม่ เข้มแข็งขึ้น และสอดคล้องกับตัวตนของคุณมากขึ้น ขั้นตอนไม่มีทางลัด การปล่อยวางทางอารมณ์ เป็นการเดินทางภายในที่ต้องใช้ความกล้าหาญ ความอดทน และความเมตตาต่อตนเอง แต่ผลลัพธ์นั้นคุ้มค่า เพราะเมื่อคุณกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ คุณจะค้นพบสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น คือตัวคุณเอง เมื่อคุณเริ่มปล่อยวาง คุณจะตระหนักว่า การยึดติดไม่เคยเป็นความรักอย่างแท้จริง มันเป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัว ความกลัวที่จะอยู่คนเดียว ความกลัวที่จะไม่พอเพียง และความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่ไม่เคยเป็นของคุณอย่างแท้จริง แต่ยุงสอนเราว่าความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นอุปสรรคที่ขวางกันเรา ไม่ให้เข้าถึงศักยภาพที่แท้จริงของเรา และเมื่อคุณเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น เมื่อคุณเลือกที่จะมองข้ามมัน บางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณ คุณค้นพบว่าความโดดเดี่ยวไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นโอกาสที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณเอง คุณตระหนักว่า การไม่มีอยู่ของผู้อื่นไม่ได้ทำให้เกิดช่องว่าง แต่กลับเป็นเวทีสำหรับสิ่งที่ดีกว่าที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ปัญหาของการยึดติด คือมันทำให้เราขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก เพื่อความรู้สึกครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อแหล่งที่มาภายนอกนั้นหายไป เราก็รู้สึกเหมือนบางสิ่งขาดหายไป อย่างไรก็ตาม คาร์ล ยุง เตือนเราว่าไม่มีสิ่งภายนอกใดที่จะให้สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ความสงบ ความรัก ความปลอดภัย ความสุข อยู่ภายในตัวคุณแล้ว เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้อย่างแท้จริง เมื่อคุณไม่ได้เพียงแค่ฟัง แต่รู้สึกลึกซึ้ง การปล่อยวางจะไม่เป็นเพียงความพยายาม แต่กลายเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม มันไม่ได้หมายถึงการลบความทรงจำหรือปฏิเสธความรู้สึกที่คุณเคยมี มันหมายถึงการยอมรับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เรียนรู้บทเรียน และก้าวไปข้างหน้า ยุงเคยกล่าวไว้ว่า จิตไร้สำนึกพูดกับเราผ่านสัญลักษณ์และประสบการณ์ และว่าทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่ลึกซึ้งภายในตัวเรา ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา มีความหมาย มีบทเรียน มีภาพสะท้อนของโลกภายในของเรา หากมีใครเข้ามาแล้วจากไป มันไม่ใช่ความผิดพลาดหรือการสูญเสีย แต่มันคือประสบการณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสอนสิ่งสำคัญเกี่ยวกับตัวเรา ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราติดอยู่ในความเจ็บปวด ในความหลัง ในวงจรที่ไม่สิ้นสุดของการคิดว่า ถ้าฉันทำสิ่งต่างๆ แตกต่างออกไป ยุงเตือนเราว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันเพียงสามารถทำความเข้าใจได้ และเมื่อคุณเข้าใจมันอย่างแท้จริง คุณก็ปลดปล่อยตัวเองจากมัน ไม่มีการกระทำใดที่แสดงความรักต่อตนเองได้มากไป กว่าการปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณอีกแล้ว เพราะการทำเช่นนั้น คุณกำลังเลือกตัวคุณเอง อิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีความผูกพันใด ๆ ทั้งสิ้น แต่เป็นการรักโดยไม่มีการครอบครอง การให้โดยไม่มีความคาดหวัง การมีอยู่โดยไม่มีการพึ่งพิง มันคือการเข้าใจว่าคุณสามารถแบ่งปันชีวิตของคุณกับใครบางคน โดยไม่ต้องทำให้พวกเขาเป็นศูนย์กลางของการดำรงอยู่ของคุณ มันคือการตระหนักว่าความรักไม่ใช่พันธนาการ มันคือสภาวะของการเป็นอยู่ ไม่มีทางลัดสู่การปล่อยวาง ไม่มีสูตรเวทมนต์สำหรับการปลดปล่อยอดีต มันเป็นกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง การเผชิญหน้ากับตัวเอง การตั้งคำถามกับความเชื่อที่คุณมีมาตลอดชีวิต แต่เมื่อคุณข้ามกำแพงนั้นไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะหยุดทุกข์โทรมานกับสิ่งที่จากไป แล้วเริ่มมีความไว้วางใจ ในสิ่งที่จะมาถึงแทน การปล่อยวางไม่ใช่การปฏิเสธความรัก แต่มันเป็นรูปแบบที่สูงกว่าของการมีประสบการณ์ในความรัก มันคือความรักที่ไม่มีความกลัว ไม่มีข้อเรียกร้อง ไม่มีความหวังที่ไม่สมจริง มันคือการรักในแบบที่ปลดปล่อยคุณแทนที่จะผูกมัด คือความเข้าใจว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของคุณ และคุณไม่ได้เป็นเจ้าของใคร กระบวนการของการปล่อยวางด้านอารมณ์ไม่ใช่แค่การปล่อยวางคนคนหนึ่ง แต่มันคือการยกเลิกความเชื่อจำกัดตัวเองที่เคยปกครองชีวิตของคุณ ความผูกพันไม่ใช่ความรัก มันคือการพึ่งพาทางอารมณ์ที่เกิดจากความเชื่อว่าสิ่งนอกตัวจะทำให้เราสมบูรณ์ แต่ยุงแสดงให้เราเห็นว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การแสวงหา แต่คือสภาวะของการเป็นตัวเอง คุณไม่สามารถหานอกตัวได้ หากคุณยังไม่ได้สร้างมันขึ้นภายในตัวเอง การปล่อยวางใครสักคนที่ไม่ได้รัก คุณไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการรักตัวเอง มันคือการปลดปล่อย มันคือการทำที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังจะเป็น และในที่ว่างนั้น ความรักในรูปแบบที่แท้จริง และงดงามที่สุดจะมาพบคุณเสมอ การรักตัวเอง มันคือการบอกตัวเองว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า พลังงานของคุณมีคุณค่า และคุณไม่จำเป็นต้องขอความรักจากใคร นี่ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด หรือแสร้งทำเป็นว่าไม่แคร์ แต่เป็นการยอมรับมันในฐานะ ส่วนหนึ่งของกระบวนการ จุงกล่าวว่าหนทางเดียวที่จะพ้นจากความทุกข์คือการผ่านมันไป ใช่ ตอนแรกมันเจ็บ เพราะคุณกำลังทำลายวงจร เพราะจิตใจของคุณเคยชินกับการพึ่งพาคนคนนั้น แต่เมื่อวันผ่านไป เมื่อคุณก้าวเดินไปในการเติบโตของตัวเอง คุณเข้าใกล้อิสรภาพที่แท้จริงของคุณเอง มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกิดขึ้น เมื่อคุณยอมปล่อย มันเหมือนกับว่าน้ำหนักที่คุณแบกมานานเริ่มจะหายไป ความชัดเจนเกิดขึ้น คำตอบปรากฏ และคุณตระหนักถึงสิ่งที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน ความสงบไม่ได้อยู่ที่การยึดติด แต่มันคือการปล่อยวาง ในขณะนั้นเองคุณเริ่มใช้ชีวิตจากแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณ โดยปราศจากความกลัว ไม่มีภาระ ไม่มีพันธนาการทางอารมณ์ที่ผูกคุณไว้กับอดีต เมื่อคุณปล่อยวาง คุณก็ปลดปล่อยตัวเอง คุณหยุดรอคอยข้อความ หยุดวิเคราะห์ทุกรายละเอียด หยุดสงสัยว่าคุณทำอะไรผิด คุณเข้าใจว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องขอ ความเคารพไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียกร้อง การเชื่อมโยงไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝืน และที่สำคัญที่สุด คุณตระหนักว่าคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคือคุณมาตลอด นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่รักอีกต่อไป แต่ครั้งต่อไป คุณจะรักจากสถานที่ที่แตกต่าง ไม่ใช่เพราะความต้องการ แต่เพราะความสมบูรณ์ ไม่ใช่เพราะกลัวการสูญเสีย แต่จากความมั่นใจว่าทุกสิ่งที่มาถึง และผ่านไปเป็นส่วนหนึ่งของความเติบโตของคุณ การปล่อยวางอย่างแท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงภายใน เป็นการเดินทางที่คุณหยุด เป็นคนที่คุณเคยเป็น และกลายเป็นคนที่คุณควรจะเป็นตลอดมา และในการเดินทางนั้น ทุกหยาดน้ำตาทุกช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยว ทุกความทรงจำที่เลือนหาย เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า มันไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่เป็นทางเดียวที่จะนำคุณไปสู่เสรีภาพที่แท้จริง และเมื่อคุณไปถึงอีกฝั่ง เมื่อคุณมองย้อนกลับไป และเห็นว่าคุณเติบโตมากแค่ไหน คุณจะเข้าใจว่าคุณไม่เคยสูญเสียอะไรจริง ๆ คุณเพียงแต่พบตัวเอง เมื่อคุณสามารถปล่อยวางได้ คุณจะรู้ว่ารักแท้ไม่เคยเกี่ยวกับการยึดติดกับคนอื่น แต่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเอง คุณเรียนรู้ว่าคุณไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพื่อให้รู้สึกสมบูรณ์ ว่าความสุขไม่ได้หาได้ จากคนอื่น แต่จากการเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของตัวคุณเอง และในช่วงเวลานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คุณเริ่มมองชีวิตจากมุมมองใหม่ ไม่ใช่จากความขาดแคลน แต่จากความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่จากความกลัวที่จะสูญเสีย แต่จากความมั่นใจว่าสิ่งที่หมายถึงสำหรับคุณจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม การปล่อยใครบางคนที่ไม่รักเราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดที่เราสามารถทำได้ แต่มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ปลดปล่อยมากที่สุดเช่นกัน มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการปล่อยคนออกไป แต่มันเกี่ยวกับการทวงคืนตัวเอง มันเกี่ยวกับการเข้าใจว่าความรักที่เรามองหาจากภายนอกจะมีความสำเร็จจริงๆ ได้เมื่อเราพบมันภายในตัวเอง การเดินทางไม่ได้ง่าย แต่มันมีค่าเพราะในที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดที่เรามีคือความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราเอง ตามที่จุงกล่าวไว้ การรักษาที่แท้จริงไม่ใช่แค่การปล่อยไป แต่มันเกี่ยวกับการบูรณาการ ไม่ใช่เรื่องของการลบความทรงจำหรือกดดันอารมณ์ แต่เป็นการยอมรับสิ่งที่ได้ประสบพบเจอ โอบกอดมันด้วยความกตัญญู และก้าวไปข้างหน้าด้วยจิตสำนึกใหม่ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางคุณทิ้งบทเรียนไว้ ทุกความสัมพันธ์ที่สิ้นสุดลงมีโอกาสในการเติบโต ทุกช่วงเวลาที่เจ็บปวด คือสัญญาณ การตื่นตัวจากภายใน เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ ความทุกข์ก็เปลี่ยนเป็นความสงบ ความยึดติดกลายเป็นอิสรภาพ และความทุกข์กลายเป็นปัญญา นี่คือความขัดแย้งใหญ่ของความรัก มันคือเมื่อคุณไม่ค้นหามันจากจุดแห่งความขาดแคลนที่มันมาหาคุณในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด เมื่อคุณหยุดค้นหาใคร สักคนที่จะเติมเต็มคุณ เมื่อคุณไม่พึ่งพาความสัมพันธ์ เพื่อรู้สึกมีคุณค่า นั่นคือช่วงเวลาที่คุณเริ่มดึงดูดการเชื่อมโยงที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากความสอดคล้องไม่ใช่ความจำเป็น นี่คือสายสัมพันธ์ที่ความรักนั้นเป็นอิสระ ไม่ใช่โซ่ล่ามที่ที่การอยู่ด้วยกันเป็นทางเลือก ไม่ใช่ความจำใจ และการที่ความรักแบบนี้ การเชื่อมโยงแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็เมื่อคุณได้เรียนรู้ที่จะมีความสงบสุขอยู่กับตัวเอง มันเกิดขึ้นเมื่อคุณได้เยียวยาบาดแผลในอดีต และเมื่อคุณได้ปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปออกไป การเดินทางนี้ไม่ง่ายเลย แต่เป็นการเดินทางเพียงหนึ่งเดียวที่คุ้มค่าที่สุดที่จะไป เพราะในที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการยึดติดอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด แต่เกี่ยวกับการเดินไปพร้อมกับสิ่งที่ช่วยให้คุณเติบโต มันไม่ใช่การใช้ชีวิตติดอยู่ในความคิดถึงอดีต แต่เกี่ยวกับการเปิดรับความเป็นไปได้ ไม่สิ้นสุดที่อนาคตจะมอบให้ มันไม่เกี่ยวกับการรอให้ใครสักคนเลือกคุณ แต่เกี่ยวกับการเลือกตัวคุณเองครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่ลังเล ไม่กลัว ไม่รู้สึกผิด ก้าวแรกนั้น สู่การเปลี่ยนแปลงของคุณ การเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังมองหานั้นอยู่ภายใน ตัวคุณมาตลอด คุณไม่ได้เสียหาย คุณไม่ได้ไม่สมบูรณ์ คุณไม่จำเป็นต้องถูกซ่อมแซม สิ่งที่คุณต้องการคือการจดจำตัวตนที่แท้จริงของคุณว่า เป็นคนที่เป็นอิสระ สมบูรณ์ และสามารถสร้างชีวิตที่คุณสมควรได้รับ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ ขอบคุณที่รับฟัง แบ่งปัน และเติบโตไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริง เริ่มต้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเลือกตัวเองก่อน